ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น มีของแต่งอะไรให้บ้าง
Come on.
โอเคครับ อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่วันนี้กับเจ้าคันนี้ครับ TOYOTA YARIS รุ่น หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ สีเทาเดิมโรงงานรถเพิ่งจอดมาดูสภาพจริงกันว่าจะตอบโจทย์หรือไม่ มีของแต่งอะไรให้บ้าง ขอใบ้อย่างนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทกับเจ้าคันนี้ครับสำหรับคันนี้เป็น Yaris โมเดลก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ จะได้ในเรื่องของออปชันที่เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector หลอดไฟหน้าสวยใสไร้รอยขีดข่วน มีไฟตัดหมอกมาให้ และที่ยิ่งไปกว่านั้น รถคันนี้มีชุดแต่ง อาร์ เอส แต่งมาให้พร้อมรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นมีล้อแม็กมาให้ด้วยยี่ห้อโวกนะครับ รัดยางปี สองพันยี่สิบสอง ซื้อต่อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อม มีครีบฉลามมาให้ สปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง ตำแหน่งให้ด้วย และยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ และในส่วนของความอเนกประสงค์ของ TOYOTA YARIS เบาะแถวที่ สอง สามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้ แบ่งแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ในกรณีขนของต่างๆนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารตอนที่ สอง ขึ้นชื่อว่า TOYOTA YARIS มาพร้อมความโอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้ว และเบาะภายในเป็นเบาะผ้าจากโรงงานครับ ด้านหน้ามีอะไรมาให้บ้าง กระจกไฟฟ้า สี่ บาน เซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจก กุญแจรีโมทแบบไข ปุ่มควบคุม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กสองตำแหน่งด้านหน้า และไฮไลท์สำคัญ เลขไมล์ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ใหม่แท้ใหม่จริง มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของระบบ Entertainment วิทยุ ทูดิน ของ Toyota แท้นะครับ แอร์มือปรับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ตัวรถสภาพภายในเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆครับ พร้อมใช้งานเลยแต่ว่าอาจจะมีเลอะบ้างนะครับ เดี๋ยวเราสปาฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ไม่ต้องห่วงครับ และรถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น อย่าลืมนะครับว่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครอยากได้โปรโมชั่นมากกว่านี้ฝากแอดไลน์เข้ามาที่บริษัทเราด้วยละกัน หรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก ก็ได้นะครับ เอาไว้เจอกับบอลใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ